นี้นะครับมาแนะนำ Fuse Tap นะครับตัวช่วย tap ไฟจากแผงฟิวส์มาใช้นะครับ ตามปกติที่แผงฟิวส์มันก็จะมี มีลูกฟิวส์เยอะแยะมากมายเลยนะครับ แล้วกรณีที่เราต้องการ tap ไฟจากตัวฟิวส์มาใช้นะครับ เช่นเอาไปต่อกล้องวงจรปิด กล้องหน้ารถไฟรถหรืออะไรก็ตามนะครับ ที่เราต้องการใช้ไฟนะครับ เราสามารถ tap ไฟจากแผงฟิวส์มาใช้นะครับ โดยที่เราไม่ต้องตัดต่อสายไฟนะครับ อันนี้คือหน้าตาของ Fuse Tap นะครับ Fuse Tap หน้าตามันจะมีตัวสำหรับใส่ฟิวส์อยู่ตรงนี้นะครับนี่ เพื่อนๆเวลาเพื่อนๆใช้งานนะครับ เพื่อนๆต้องถอดฟิวส์จากแผงฟิวส์มาก่อนใช่ไหมครับ แล้วก็เอาตัวเนี้ยไปเสียบแทนที่แผงฟิวส์นะครับ ทีนี้ฟิวส์ที่ถอดมาจากแผงฟิวส์นะครับ สมมติว่านี่เป็นฟิวส์ที่ถอดมาจากแผงฟิวส์นะครับ เราต้องเอามาเสียบที่ มันจะมีสองอันใช่ไหมครับ ด้านที่ต่อกับสายแบบนี้นะครับ แล้วก็ตัวด้านล่างแบบนี้นะครับ ด้านล่างเนี่ยก็คือใช้ฟิวส์ที่ถอดมาจากแผงฟิวส์นะครับ แล้วเราก็เอามาเสียบที่นี่นะครับ แล้วก็ตัวชุดด้านบนนะครับ ชุดด้านบนนี่ก็คือเป็นฟิวส์นะครับสำหรับป้องกันอุปกรณ์ที่เรา tap ไฟไปใช้นะครับ ซึ่งถ้าเราเสียบที่แผงฟิวส์แล้วมันก็จะมีไฟจ่ายอยู่ตรงนี้นะครับ อันนี้คือปลั๊กตัวเมียนะครับ มันจะมีตัวผู้นะครับ ตัวผู้อยู่ข้างในนี้นะครับ ตัวผู้อยู่นี้นะครับ อันนี้ก็คือเอาไปต่อกับสายไฟนะครับ สายไฟของอุปกรณ์พวกกล้องวงจรปิดกล้องหน้ารถ นะครับ หรือไฟรถอะไรต่างๆพวกนี้นั่นก็เสร็จแล้วเสียบแล้วปุ๊บแล้วก็อันนี้หนีบหนีบนะครับ พอหนีบเสร็จแล้วอันนี้เราจะเป็นลักษณะตัวผู้อันนี้ก็เป็นลักษณะตัวเมียนะครับ ก็เสียบเข้าด้วยกันแบบนี้นะครับ แล้วก็เอาไฟตัวนี้ไปใช้นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวรับไฟจากแผงฟิวส์นะครับ วิธีการใส่ฟิวส์นะครับ ฟิวส์ตัวนี้เป็นฟิวส์ที่ถอดจากในรถใช่ไหมครับ เราก็เอาฟิวส์มาเสียบที่นี่นะครับ แล้วก็กดลงไปนะครับ ที่นี่เนี่ยครับ กดแบบนี้นะครับ บางทีถ้ามันกดมันแน่นๆเกินไปนะครับ เพื่อนๆอาจจะหาคีมช่วยนะครับ อันนี้คือมันเข้าแล้วนะครับนี่ครับ เวลาคีมก็กดแบบนี้นะครับหนีบเบาๆนะครับ แล้วมันก็เข้านะครับ ถ้าจะเอาออกก็เอาคีมนะครับ ก็ค่อยๆดึงออกมานะครับ โยกๆหน่อยนึงนะครับ นี่นะครับ หรือเราอาจจะใช้เอาฟิวส์สวมแบบนี้นะครับ และถ้าสมมติว่ามันกดแล้วมันกดไม่ลงนะครับ ให้ให้มันคาอยู่อย่างนี้นะครับ แล้วกดลงกับพื้นนะครับ กดลงกับพื้นแล้วก็ดันตัวด้านบนเนี่ยลงไปนะครับ เนี่ย เข้าแล้วนะครับ มันจะเข้าแบบนี้เลยนะครับนี่ครับ นี่คือเข้าสุดนะครับ อันนี้คือฟิวส์จากรถใช่ไหมครับ แล้วส่วนด้านนี้นะครับ ก็เป็นฟิวส์ที่เราจะป้องกันอุปกรณ์ที่ต่อจากสายเส้นนี้นะครับ อย่างนี้นะครับนี่ ให้ใส่ให้มันแบบพอดีพอดีก่อนนะครับ แล้วก็ เอาถ้าสมมติว่าไม่ถ้ามีคีมก็เอาคีมตัวเนี้ยบีบเข้าไปนะครับ ถ้าไม่มีคีมเราอาจจะตัวเนี้ย เอาตัวเนี้ยดันลงที่พื้นนะครับ แล้วก็กดด้านบนนี้ลงไปครับ นี่ครับ เรียบร้อยครับ